ดีค่ะคนทุกคนค่ะ
จ้ะ
วันนี้นะคะ คุณแม่จะมาไพหญ้านะคะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะคุณแม่
นี่แหละมีก้านหญ้านี่แหละ แล้วก็มีฟาง นี่แล้วก็หญ้า นี่ก็ทำอย่างนี้นะคะเริ่มต้น ทีนี้ก็เอาหญ้าใส่นะคะ นี่หยิบแบบนี้นะคะ นี่เราเกี่ยวมางี้ทำอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ดึงค่ะดึงดึงดึง ดึงแล้วมันก็แน่นนะคะ แล้วก็จับไปเรื่อยๆนะคะ อย่าถ่ายใกล้นะคะ เดี๋ยวย่าจะตีเอา นี่เราก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไง ถอยห่างไปนิดอย่าชิดมาหน่อย ห่างอีกสักนิดอย่าชิดเข้ามา นี่ค่ะแป๊บเดียวมันก็ได้ยาวแล้วนะคะ มันจะเป็นไผ่หญ้าแล้วนะคะเนี่ย ฝนกระตกวังหันมันห่อนแม่มันยัง เสื้อก็พังลอยมาถูเตียง หน้าเล้าเลยนี่ เอาอะไรอย่างนี้
เอาเห็ดปวกออก
นี่แล้วก็ แล้วก็ต่ออย่างนี้นะคะ แล้วเราก็หยิบพับมาด้วยกันเลย
บ่มัดเอาบ่ยะ
ไม่ต้องมัดเลยค่ะเราสอดเฉยๆ
เทียบไว้ซื่อๆ
อืมเสียบเข้าเนี่ยมันก็แน่นแล้วแหละค่ะนี่มันไม่หลุดนะเนี่ย ถ้าดึงแต่มันมันก็ไม่หลุดนะคะ เราไม่ต้องไปผูกมันให้ยุ่งยาก เราสอดเข้าไปเดี๋ยวก็ดึงรัดเลยเนี่ย เนี่ย ก็แน่นเลยเนี่ย คุณแม่ทำแป๊บหนึ่งก็ได้ไพ่ไพ่ที่สองแล้วนะเนี่ย ไพ่เสร็จ
นี่ผู้เชี่ยวชาญและช่ำชองนะคะ อ๋อบัดท้ายก็ลี่นำไง ลี่ยาวๆ ลี่ให้มันไหวนะ
อืม เนี่ยขนาดผมนี้ไม่ มันไม่ลงพื้นเลยเนี่ย
แป้นแผ่นนั้นแล้วไว้เฮ็ดหยังคะ
เอาไว้ต่อให้มันเพียงกัน ให้หัวมันเท่าๆกัน
ตอกให้มันเสมอกันนะคะ
อืม
ตอกให้หัวมันเสมอกัน
ให้หัวมันเท่าๆกันเนี่ยเรา ตอกอย่างนี้ แล้วพอเรามาไพ่แล้วมันก็
เวลาดึงให้ดึงเข้าหาตัวนะคะ
เสมอ เออ
มันข่อยพะยางนำ <laughs> ข่อยไพ่ข่อยพะยางนำ ยับดากเข้ามา ยับดากเข้ามานะจ๊ะ อันนี้คุณแม่เพิ่น ยับไม้เข้าไปหาเจ้าของนะคะ มันก็จะ บ่ต้องยับดากนะคะ
ไม่ต้องตูดเลย นี่เราถอยหญ้ามาเลยใส่เราเอง จะถอยไปทำไมจะตามมันไปทำไมให้มัน ถอยมาหาเราสิอย่าทำยังไงง่ายๆนะคะไม่ต้องยุ่งยากเกินไป นี่พอมันได้ยาวเราก็ถอยมาอย่างนี้เนี่ยถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆเราก็นั่งอยู่กับที่นี่แหละ
อันเสาหลักนี่เนาะค่ะ ตอกไว้เพื่อ
เพื่อยึดไง
เพื่อยึดนะคะ เพื่อยึด
เพื่อยึดไม่ให้มันโยกเยกออกไป ให้มัน
อ่ะบัดเวลาจะถอยมันก็ถอยนำมันสิ
มันไม่ถอยเราตอกแน่นแล้วนี่
มันก็ บ่ตัวนี้นี่แหม
เอาตั้งมัน
มันก็หลุดแม่นบ่ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
ไม่หลุดนี่เราก็ถอยอันนี้ไปเนี่ยถ้ามันแน่นมันก็ไม่ เราให้มันเสมอถ้ามันหลุดออก
มันไม่ไม่ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดหยังยาย
เอาไว้ พิงอันนี้มันนี่แหละ
อืม
ลอง ถอยที่เอาไปอีก
หนู ของหนูหนูก็คิดว่า นี่เพราะว่ามัน มันต้องหลุด มันต้องหลุดโบกเราต้องยับมาหามันเพื่อที่สิบ่ให้มันหลุดโบก
บอบอบอนี่ดีเขาก็ถอยมาเนี่ยนี่แต่ว่าเขาเฮ็ดเนี่ยมันคือหลัก
อืม
มันจะได้เสมอ
อืม
ต้นเสมอปลายไปเลยนะหนู
หลักนี่คือแบบเทียบเพื่อให้มันเสมอ
เออ
แต่ว่า ยับก็บ่เป็นหยังขอแค่ ให้ไม้ตรงหลัก มันจั่งสิได้เพียงกัน อืมอืม เออ
ถ้าไอ้นี่มันเบี้ยวเข้ามันก็เบี้ยว โอเคไผ่หญ้าคุณแม่นี่แหละค่ะเห็นไหมคะกำลังจะงามแล้วค่ะ
งานคุณแม่ได้ ที่หาไพ่แล้วนะคะ ห้าไพ่แล้ว อันนี้เฮาสิไพ่มาเพื่อที่สิ เอามาไว้ทำมุงแนวนี้เนาะค่ะเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แทนสังกะสีได้นะคะ เป็น หญ้า
หญ้าธรรมชาติ
ธรรมชาตินะคะหญ้าแฝกหญ้าคา
หญ้าคา อ่า
เราเกี่ยวมาแล้วเราก็เอามาทำเป็นไผ่หญ้า ลดต้นทุนนะคะพี่น้อง แล้วก็ หลังคามันก็ไม่ร้อนนะคะ
เย็นสบาย
หลังคาเย็นสบาย แต่ว่า มันสิใส่บ่ได้โดนปานใดนะคะแต่ได้ประมาณ สองปีสามปีมันก็สิ เปื่อยผุพังไปตามกาลเวลานะคะ
ฟ้ามันมาแล้ว แต่ฝนจะพาใส่ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ ขึ้นขึ้นใหม่นะคะ